มร เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนเนี่ย รู้จักนะครับในนามของว่าคำว่า เขมรโบราณ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็โบราณจริงๆนะครับเพราะว่าเขมรเองเนี่ยไม่เคยมีวัฒนธรรมอะไรที่เป็นของตัวเองเลยอยู่แบบคนโบราณจริงๆอยู่จนกระทั่งยังไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของตัวเองจริงๆเนี่ยเป็นใคร เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายรูปลักษณ์หน้าตาอาหารการกินต่างๆเนี่ยเขมรเองก็ยังไม่รู้จักเลยว่า อะไรคือเป็นของตัวเองแท้ๆ นะครับแม้กระทั่งอะไรครับแม้กระทั่งวิวัฒนาการนะครับนวัตกรรมต่างๆในเขมรเองเนี่ยก็ยังไม่มีนะฮะยังต้องอาศัยพึ่งพาการนำเข้า นวัตกรรมต่างๆจากต่างประเทศ ถึงแม้ว่าประเทศเขมรเองเนี่ย จะมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับที่มีราชวงศ์ฮุนเซนหรือตัวนายฮุนเซนเนี่ยเป็นผู้ปกครองมาโดยตลอดอย่างยาวนานกว่า 20 ปี วันนี้เขมร ยังไงก็ยังเป็นเขมรคือ โง่เหมือนเดิม สวัสดีครับผมป๋าหนุ่ยทีวีนะครับก็วันนี้มีเรื่องที่น่าตกใจ พอสมควรสำหรับคนที่เขารักประชาธิปไตย สำหรับคนที่อยู่ในโลกเสรีประชาธิปไตยนี่จะตกใจมากสำหรับข่าวนี้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยนะครับ นายฮุนเซนเนี่ยนะฮะได้ทำการผ่านร่างกฎหมายนะครับใน สภาทั้งสองสภาของประเทศเขมร ว่าด้วยเรื่องของการ บุคคลที่ต่อต้านการปกครองหรือเป็นการต่อต้าน ตัวนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตนั้นให้มีความผิดฐานเป็นบุคคลอันตรายและเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ พี่น้องทราบกันอยู่แล้วว่าประเทศเขมรเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยมันไม่มีประเทศนะมันเป็นดินแดน ที่ถูกแยกออกเป็นสองส่วนตอนเหนือนี่ก็เป็นของเวียดนาม นะครับส่วนไอ้ตอนล่างลงมานี่ก็เป็นของสยามประเทศเราปกครองเขมรเราปกครองดินแดนเขมรกันมาอย่างยาวนาน นะครับแต่ในช่วงที่เราปกครองกันอยู่นั้นเนี่ยนะครับ ราชสำนักไทยเองเนี่ย ก็ส่งในหลวงเราเนี่ยส่งชุบเลี้ยงนะครับแล้วก็ส่งคนไปเป็น กษัตริย์อยู่ใน เขมรนั่นแหละนะครับตั้งฉายาให้ตั้งชื่อตั้งพระนามให้ตั้งอะไรให้เอาพระเอาอะไรมาเรียนรู้ภาษา ขอมของไทยเนี่ยนะครับแล้วมันก็กลับไปก็ไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงทำไปทำเละเทะหมดอ่ะ คือไปเปลี่ยนจนเละเทะ วัฒนธรรมของไทยดีๆที่มันเอากลับไปนะมันก็ไปเปลี่ยนเป็นของมันหมดนะครับแล้วก็มันก็หาที่มาที่ไปไม่ได้มันตอบสังคมไม่ได้ แต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เป็นการจุดความชิบหายความบรรลัยความเริ่มต้นที่ เขมรหาอะไรไม่เคยเจอ นะครับแต่มันไม่สำคัญเท่ากับว่าหลังจากที่เขมรเนี่ยนะครับได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากประเทศฝรั่งเศสซึ่งมาปล้นประเทศ ที่เราปกครองกันเอาไว้เนี่ยนะครับและยกดินแดนแห่งนั้นให้เขมรพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าเป็นประเทศแคมโบเดียเนี่ย หรือกัมพูชาเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าง่ายๆว่าเขมรเนี่ย จากนั้นมาเขมรก็มีการปกครองของเขาเองมาโดยตลอดก่อนหน้านั้นก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาเอาไปเนี่ยนะครับมันก็มีการปกครองโดยนายเฮงสำริน ซึ่งเฮงสำรินเนี่ยเขาก็สนิทกับเวียดนามเพราะอะไรครับเพราะเฮงสำรินเนี่ย ฝักใฝ่ในเรื่องของ คอมมิวนิสต์นะฮะฝักใฝ่ในเรื่องคอมมิวนิสต์ซึ่งเวียดนามเองก็เป็นเพื่อนสนิทกับโซเวียตในสมัยก่อน แล้วต่อมาเฮงสำรินก็ถูกนะครับ เขมรแดงคือนายพอพจน์เนี่ยเข้ามาทำการรัฐประหาร จากนั้นมาเนี่ยนายพอพจน์ล้างบางประเทศเขมรเพราะเนื่องจากว่าเขมรช่วงนั้นนะครับคนที่เขามีความรู้คนที่เขามีความสามารถเนี่ย นะครับเขาก็มา อยู่ใช้ชีวิตอยู่ในเขมรเต็มไปหมดอะ ประเทศเขมรก็นะครับจะมีการ ประเทศเขมรเนี่ยเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งมาสิ้นสุดเอาในสมัยของนายพอพจน์ จากนั้นมานายพอพจน์ก็ฆ่าล้างนะครับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยใครที่เป็นหมอใครที่เป็นพยาบาลใครที่เป็นครู ใครเป็นนักวิชาการนายพอพจน์จับฆ่าทิ้งหมดนะครับเหลือแต่คนโง่ๆเอาไว้ปกครองจากนั้นมาเนี่ยไอ้พวกโง่เนี่ยมันก็สืบเผ่าพันธุ์สืบสันดานกันมาจนกระทั่งมาถึงยุคนายฮุนเซน นายฮุนเซนเนี่ยก็นะครับมาปราบใหม่มาปรับการปกครองใหม่ในประเทศเขมร โดยชูนิยมว่าโดยชูชาตินิยมว่าเราจะต้องปกครองในระบอบประชาธิปไตยคนเขมรจะมีสิทธิ์มีเสียงทุกคน เพื่อที่จะพัฒนาประเทศต่อไปจากนั้นมาเนี่ยนะครับ นายฮุนเซนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะได้รับความนิยมจากประชาชน เป็นจำนวนมาก ในอดีตเนี่ยนะครับสมัยนายฮุนเซนปกครองเขมรอยู่นั้นเนี่ยยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ยังมีทั้งรัฐบาลมีทั้งฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ทำกันไปทำมาแต่พอนายฮุนเซนได้เป็นรัฐบาลนานๆเข้าในผลประโยชน์มันเยอะ เขมรเนี่ยได้รับผลประโยชน์เยอะ นะครับจากประเทศต่างๆเนี่ยที่มาสนับสนุนมาให้เงินช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรฮะเงินช่วยเหลือด้านมนุษย์เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องด้านมนุษยธรรมนะครับในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการเข้าถึงสาธารณสุข มันเป็นเงินก้อนโต นายฮุนเซนจึงเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ก็คือนายฮุนเซนได้ทำวิธีการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จให้มาตกอยู่ที่ตัวเองคือพูดง่ายๆตัวเองคือศูนย์รวม ของอำนาจทั้งหมด จากนั้นมาเนี่ยนะครับนายฮุนเซนก็เริ่มกวาดล้าง นะครับนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ใช้ความรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งถึงการสั่งฆ่าสั่งเก็บ นะครับนอกจากจะสั่งฆ่าสั่งเก็บในประเทศแล้วเนี่ยนายฮุนเซนยังมีข่าวว่าสั่งเก็บนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามข้ามประเทศได้ ล่าสุดที่นายฮุนเซนมีปัญหาก็คือการเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกา ก็พูดง่ายๆว่าไปสร้างความสัมพันธไมตรีใหม่ไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ มีพี่น้องชาวเขมรเข้าไปร่วมชุมนุมต้อนรับนายฮุนเซนอยู่เป็นจำนวนมาก หนึ่งในจำนวนนั้นมีการตะโกนด่าทอแล้วฟ้างรองเท้าเฟี้ยงรองเท้ามาเกือบโดนหน้านายฮุนเซน ซึ่งเหตุการณ์นี้นายฮุนเซนแค้นใจมากทำให้เสียหน้า นะครับมีข่าวในนายฮุนเซนมีข่าวในทางลับว่า นายฮุนเซนสั่งให้หน่วยราชการลับของเขมรเนี่ยแฝงตัวเข้าไปจัดการเข้าไปเก็บไอ้คนที่ปารองเท้าใส่หน้านายฮุนเซนนั่นแต่ปัจจุบันนี้เป็นไงไม่ทราบแต่ที่ทราบคือในประเทศไทย มีนักการเมืองฝ่ายค้านของเขมรถูกสังหารอยู่ในเมืองไทยโดยจ่าทหารโดยอดีตจ่าทหารเรือคนหนึ่งเป็นคนสังหาร ซึ่งมีการเชื่อมโยงไปถึงตัวนายฮุนเซน อันนี้คือความน่ากลัวนะครับที่นายฮุนเซนได้สร้างความหวาดกลัวให้กับคนชาวเขมร นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขมรที่ไปอยู่ต่างประเทศเขาเรียกว่าเขมรหัวก้าวหน้าเนี่ยก็ออกมาประท้วงออกมาคัดค้านออกมาประณามออกมานะครับขุดประวัติของนายฮุนเซนให้โลกเขารู้จนกระทั่ง คนในประเทศเขมรเองก็ออกมาต่อต้านนายฮุนเซนทุกวันนี้ประเทศเขมรเองนี่นะครับยังมีการกวาดล้างยังมีการจับกลุ่มคนเห็นต่างอยู่ นะครับล่าสุดนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมามีการกวาดล้างจับกลุ่มได้ทั้งหมด102ราย102รายอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีทั้งหมด52รายที่เหลือถูกพิจารณาคดีหมดแล้วนะครับถูกศาลจำคุกไปหมดแล้ว นะแต่นายฮุนเซนเนี่ยนะครับยังมองเห็นอนาคตว่าตัวเองนั้นยังมีความมั่นคงยังไม่มี ล่าสุด เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานายฮุนเซนได้เรียกประชุมสภา และได้ยกร่างกฎหมาย เพื่อขอให้สภามีมติเห็นชอบรับนะครับเพื่อบังคับใช้ก็คือ กฎหมายเอาไว้สำหรับนะครับจับกุมทรมานขังทำร้ายผู้ที่เห็นต่าง นะฮะโดยคนที่เห็นต่างกับนายฮุนเซนนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่กฎหมายนี้นะครับจะถูกบังคับใช้ทันทีนะครับโดยการตั้งข้อหาว่าเป็นภัยความมั่นคงของชาติ ซึ่งนายฮุนเซนเนี่ยจะใช้ วาทกรรมอยู่สองวาทกรรมด้วยกันก็คือหนึ่ง ในช่วงก่อนการเลือกตั้งในช่วงใกล้เลือกตั้งนายฮุนเซนจะใช้วาทกรรมว่าเราถูกปล้น แผ่นดินไป นายฮุนเซนจะปลุกระดมความรักชาติขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองพรรคของตัวเองเนี่ยมีคะแนนเสียง ชนะการเลือกตั้ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถามว่าไอ้คำว่าเราถูกยึดไปเราถูกปล้นไปทำให้คะแนนเสียงของพรรคของนายฮุนเซนมีคะแนนเสียงท่วมท้นขนาดนี้ไหมไม่ครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการโกงการนับคะแนนนะครับก่อนมีการเลือกตั้งไม่กี่วันก็เป็นมีการไปจับกุมพวกบรรดาหัวคะแนนพรรคฝ่ายค้าน ส่วนวาทกรรมที่สองที่นายฮุนเซนจะนิยมใช้กันก็คือหลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการประท้วง นายฮุนเซนมักจะใช้คำว่า มีกลุ่มบุคคลนะครับจ้องทำลายความมั่นคงและความก้าวหน้าของประเทศเขมร โดยนะครับกลุ่มบุคคลพวกนี้ไปอยู่ต่างประเทศรับเงินจากคนต่างประเทศมาโดยเฉพาะยิ่งชาติตะวันตก มาทำลายคนเขมรด้วยกันเอง ดังนั้นนะครับรัฐบาลจึงมีความจำเป็นที่ต้องออกกฎหมายนะเพื่อทำการกวาดล้างจับกลุ่มคนเหล่านี้ให้สิ้นซากเพื่อความก้าวหน้าของประเทศเขมรต่อไป อันนี้คือกฎหมายใหม่ที่ออกมาล่าสุดนั่นหมายความว่านายฮุนเซนพร้อมที่จะเปิดประตู นำเอาระบบเผด็จการที่เคยซ่อนรูปไว้วันนี้นายฮุนเซนใช้กฎหมายตัวนี้นั้นหมายความว่านายฮุนเซนพร้อมจะเปิดประตูและ นำเอาระบบเผด็จการเข้ามาจัดการกับคนเห็นต่างอย่างตรงไปตรงมา นายฮุนเซนก่อนที่จะประกาศใช้กฎหมายตัวนี้นั้นนะครับมีการประกาศต่อสื่อมีการประกาศไปให้คนทั้งโลกรู้ว่าวันนี้เขมรนั้นไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพางบประมาณจากต่างประเทศอีกต่อไปและไม่จำเป็นต้องไปยืมเงินจากประเทศไหนอีกแล้วและก็ที่สำคัญที่สุดเขาก็ห้ามนะครับเขาก็ห้ามว่า นานาประเทศนะครับหรือประเทศใดก็แล้วแต่ห้ามเข้ามาก้าวก่ายการปกครองนะครับในประเทศเขมรโดยเด็ดขาดนั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขมรนี่กำลังจะเกิดขึ้นรอบใหม่และถ้าเกิดขึ้นรอบนี้นั้นผมบอกได้เลยว่าหนักพอสมควร หนักพอสมควรครับพี่น้องฮะ เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนเขมรว่าอย่าห่วงแต่เคลมของคนอื่นเขา ห่วงชีวิตห่วงความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของตัวเองไว้จะดีที่สุดสำหรับคลิปนี้นั้นถ้าเห็นว่าดีนะครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องป๋าหนุ่ยก็สามารถที่จะสแกน QR Code หรือไม่ก็เลขบัญชีที่ทิ้งท้ายนี้ไว้ได้สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณครับ